สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันด้วย สถานะโสดนะคะ คนโสดนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไง ดูซิ Page of Wands 3ถ้วย Empress โอ้9เหรียญ แล้วก็4เหรียญ ไม่เด่นเรื่องรักใหม่ แต่เด่นเรื่องของการรักตัวเอง รู้ตัวเองนะคะว่าต้องทำอะไรนะคะ รู้เป้าหมายตัวเองนะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณมีความสุขนะคะ คุณเป็น The Empress ใน 15 วันนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่สมบูรณ์อะนะคะ สมบูรณ์ในหลายๆอย่าง การงานก็โอเค เงินก็เริ่มดีขึ้น ความรักก็รักตัวเองเนี่ยแหละ ก็อยู่กับเพื่อนกับฝูง กับคนที่อยู่แล้วสบายใจ แต่มันก็ไม่ได้ 100% ทั้งหมด เพราะมันก็มีนิดนึง มีแค่ติ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ เกี่ยวกับอดีต หรืออะไรบางอย่างที่คุณกอดมันอยู่ และคุณยังวางมันลงไม่ได้ หรือยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องนั้นอย่าง 100% นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า คนที่อยู่ในความคิดความรู้สึกหรือมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ยในเรื่องราวของความรักเนี่ย เขาคนนั้นสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ 8ถ้วยนะคะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ค่ะ แต่ก็มีคนคุยไปเรื่อย คุยไปเพื่อที่จะได้รู้สึกว่า <coughs> ตัวเองเนี่ยฮีลแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วจากความเจ็บปวดจากการเลิกลาในครั้งนั้นนะคะ 7ดาบ แล้วก็ The World บอกตัวเองว่าพร้อมเริ่มใหม่ละ เขากำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าเขาจะไปเลิกกับใครมานะ แต่ตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอ แต่เขาพยายามที่จะเฟซว่าเขาแบบเขาเข้มแข็ง แต่ถามว่า เฟกว่าตัวเองเข้มแข็งมันดีไหมมันก็ดี แต่ว่าโอเคแหละทุกคนมันก็มีช่วงเวลาของการที่จะมีความทุกข์นะคะแล้วก็กำหนดเวลามัน ให้อยู่ในจุดที่ว่าไม่นานเกินไปไม่เยอะเกินไปก็จะดีนะคะ มันจะเสียเวลาและเสียโอกาสเนาะ มาดูความรู้สึกบ้าง ไม่รู้นะว่าเขาไปเลิกหรืออะไรยังไงกับใครมาหรือความสัมพันธ์ที่มันจบในช่วงนี้นะคะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย เป็นยังไงคะ ยังจำได้ไหมยังจำเราได้หรือเปล่า ลืมเราไปแล้วหรือยัง ยังรู้สึกแบบ เป็นห่วงเป็นใยกันหรือเปล่าหรือยังโกรธกันหรือยังไง8ไม้เท้านะคะ Ace of Wands Magician นะคะ6ดาบค่ะ Knight of Cups นะนึกถึงนะคะนึกถึงแล้วก็อยากที่จะคุย กับคุณเหมือนกันนะคะแต่ก็ดูจังหวะ ลองจังหวะดูสถานการณ์ดูเวลาดูอะไรหลายๆอย่างด้วยนะรู้สึกดีๆอยู่ไหมก็รู้สึกดีๆแต่ว่าอาจจะเป็นการมาแล้วก็ไปแล้วก็มาแล้วก็ไปนะคะมาคุยแล้วก็หาย คุยแล้วก็หายนานๆทีคุยนะคะไม่ได้จะมาคุยแบบ เป็นจริงเป็นจังเนาะ ฝั่งคุณอะ Hermit รู้สึกยังไงกับเขาคิดถึง หวังว่าจะได้คุยกันอีก9ดาบก็ยังเครียดยังวิตกกังวลสับสนกับตัวเขาคนนี้นะคะอยู่บ้าง เหงาบ้างอะไรบ้างแต่คุณก็ยังสามารถที่จะประคับประคองชีวิตความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับคนนี้หรือคนอื่นๆได้อยู่นะคะซึ่งมันก็ โอเค ไม่น่าห่วงมาก ต่อไปค่ะ คนนี้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ3คำค่ะ อุ้ย2ถ้วย แฟนเก่าอะดิ8เหรียญ6ไม้เท้านะคะเขายังรักคุณอยู่นะคะ เขายังรักคุณอยู่เขายังรู้สึก ดีๆกับคุณเหมือนเดิม ถามว่าเหมือนเดิมแบบมันก็ไม่เหมือนเดิมทีเดียวนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้ติดต่อสื่อสารอาจจะใช้เวลาสักนิดหน่อยเพราะตอนนี้เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เขาต้องทำในชีวิตของเขานะคะเป็นเรื่องงานหรือโปรเจกต์บางอย่างนะคะ เขาก็เลย ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรกับคุณมากมายนะคะ ไพ่สลับกันได้นะคะ ต่อไป บทสรุป นะคะ9ดาบ เครียดวิตกกังวล อีกคนนึงเรารักอีกคนนึงเขาชอบเรานะคะ จะยังไงดี จะยังไงดีทางแพลน ต้องเลือกต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ ไม้เท้ามาตลอดเลยอะ มองว่าสำหรับคนโสด โอเค เมื่อกี้มันไม่ขึ้นเนาะว่ามีความรักครั้งใหม่ แต่เป็น จะเน้นจะเด่นเรื่องของความรักตัวเอง นะคะ ซึ่ง การรักตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดี 6ไม้เท้า มาเตือนว่าไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งเก่าที่จะกลับมา หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้อง เตรียมตัวรับนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นมันบอกว่าเนี่ยแหละไอ้รักเก่ารักใหม่หรืออะไรเนี่ยนะคะ ส่วน ไพ่ที่จะเตือนก็คือว่า อย่าลืมเป้าหมายตัวเอง โฟกัสไปที่เป้าหมายตัวเองก่อนนะคะไอ้ความรักใหม่ความรักเก่าเนี่ย เราวางไว้ก่อน ต้องวางนะคะ ถือไว้ก็ จะทำให้ เป้าหมาย ของคุณน่ะ หรือเส้นทางอ่ะมันจะขรุขระนะคะ แต่ถามว่ารักใหม่หรือรักเก่าดี <coughs> รักเก่า รักเก่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ไม่รู้สิ รักเก่าคนเนี้ยธาตุน้ำอ่ะ ก็โอเคอยู่ ส่วนรักใหม่นี่ต้องไปลุ้นนะคะ พอแล้ว คลิปยาว แค่ที่เธอต้องการ หึงนะรู้เปล่า ไปต่อไม่ไหว ให้ความรัก เฮ้ย ความรักครั้งใหม่ ไม่ได้น่าดึงดูดมากพอที่จะทำให้คุณรู้สึกรักเขาหรือว่า รู้สึกดีกับคนคนนั้น แต่ไพ่บอกว่าให้เปิดใจนะ ฮันนีมูน เปิดใจ เปิดโอกาสได้ แต่ถ้า เราไม่ได้ถูกใจคนคนนั้นก็ไม่ต้องไปฝืนตัวเองที่จะคุยต่อนะ ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาก็รักหมดอย่างนั้นมันก็ ไม่ใช่เรื่องเนาะ ก็ถ้าเราไม่ได้รักไม่ได้ชอบก็ไม่จำเป็นจะต้อง ไปคุยหรือทำให้เขาเสียเวลา แล้วก็ตัวเราเสียเวลานะคะ คุยกับคนที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดี แต่ ต้องเป็นคนดีด้วยนะเป็นคนที่คุณอย่าลืม standard ของตัวเองนะ standard สเปคของคุณนะคะอย่าลดสเปคตัวเองนะ เพื่อได้คนที่ถูกใจมาแต่ สุดท้ายเขาอาจจะทำให้เราเสียใจอาจเป็นคนเจ้าชู้หรืออาจเป็นคนที่ทำอะไรลับหลังเรานะคะ โอเคคนโสดนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ สี่ถ้วยนะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่ค่อยได้สนใจคนรัก นะคะ ว่าตัวเราหรือตัวเขาก็ตามนะ เราเนี่ย แอบสืบแอบดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปทำไมเขาถึงไม่ค่อยสนใจเรา เราให้อะไรไปดูเขาเมินเฉยดูเขาแบบ เปลี่ยนไปอ่ะ Judgment นะคะ Chariot เนี่ย ตัวคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องรู้ความจริงให้ได้รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตัวเขาล่ะคะสถานการณ์เขาเป็นยังไง แปดถ้วย มีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะเพราะรู้สึกเหมือนตัวเขาเนี่ยนะคะ อยากแบบว่าหันหลังแล้วอ่ะให้กับความรักเนี่ย ให้กับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนเนี้ย แล้วเขาอะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่นะคะ เขาเจอคนใหม่ที่กำลังคุยอยู่ คุยคุยดูดูกันอยู่นะคะ ซึ่งเขาเข้าใจว่าเขาเลิก แต่ก็ยังไม่ได้เลิก ไม่ได้เลิกกันน่ะ กับคุณน่ะ ก็ยังคบกันอยู่ แต่แค่ความสัมพันธ์มันดูเฟดลง มันดูเปลี่ยนไป มันไม่เหมือนเดิม นะคะ ห้าถ้วย เขาจะต้องเลือก ระหว่างคุณกับคนใหม่ ระหว่างรักนี้กับรักใหม่จะยังไงดี นะคะ มาดูความรู้สึกกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ยังรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่า ถอดใจ ถอดใจเขาสิ จัดเม้นต์นะคะ 8ไม้เท้า 5ดาบ เขาต้องการเลิก เหมือนเขาต้องการเลิก เขาเอาเรื่องงานมาอ้าง แล้วเขาต้องการเลิก เขาต้องการที่เป็นโสด เป็นโสด นะ เลิกโสด แล้วจริงๆแล้วไม่ได้แบบว่าอยากจะโสดอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก เขาแค่เจอคนใหม่เท่านั้นเอง เขาจะเจอคนใหม่ที่แบบว่าเหมือน มันเป็นความรักไหม มันก็ใช่ แต่มันเหมือนเป็นความหลงมากกว่านะ ความหลงมากกว่าความรัก หลงคนนั้นนะคะ หัวปักหัวปั๊มไหม ระดับหนึ่ง แต่ไม่หนักมาก ก็ทำให้ถึงกับว่า ก็ทำให้เขา แบบว่าถึงกับ เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ กับคนรักเนี่ย ชาริออตนะคะ สี่ไม้เท้า คุณยังคงความเชื่อ กับความรักครั้งนี้อยู่ คุณคิดว่าความรักความดีที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ที่คุณทำให้กับเขาเนี่ย จะสามารถเอาชนะเขาได้ แล้วก็ให้เขาได้เห็นถึงคุณค่าของคุณให้ได้ ซึ่งมันต้องทุ่มเทหนักมากอะ คือคุณเหนื่อยคุณเจ็บ แต่ว่า คุณเก็บไว้ก่อนอะ คุณต้องการให้เขาได้เห็นน่ะ ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน คุณทุ่มเทกับความสัมพันธ์ตรงนี้มากแค่ไหน นะคะ ไพ่สลับกันได้นะ ต่อไปนะคะ ขอ3คำ เขานะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ 3ใบ 3ใบ Queen of Wands Hermit เขาอยากอยู่กับตัวเขาเอง เขาอยากอยู่อยากคิดอะไรบางอย่าง อยากคิดว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ที่บอกว่าเขาต้องเลือก แล้วเหมือนเขาบอกในเหมือนกันนะ ทำแผนคือการเปลี่ยนแปลงเนาะ ให้คุณแบบว่า รอแบบว่า รอรับการเปลี่ยนแปลงได้เลย ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะต้องใช้ชีวิตยังไง คุณจะต้องยังไงต่อไปกับชีวิตอะไรเงี้ย ถามว่าเขาห่วงไหม เขาก็ห่วง แต่ว่าเขาไปหลงอีกคนนึงแบบ หลงแบบแปลกๆอ่ะ ไปลุ่มหลงจนต้องมาเลิกกับคุณ มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่นะคะ ภายใต้ สิ่งนั้น ต่อไปนะคะ บทสรุป บทสรุปนะคะ 2 ดาบการตัดสินใจ The Moon นะคะ จัดติด สับสนลังเล แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีว่าจะยังไงนะคะ คุณทำได้แค่ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาได้เห็นคุณค่าของคุณ ในจุดที่พอเหมาะนะ อย่าแบบทุ่มทุกอย่างจนเขาแบบ เขาจะเห็นเราเป็นของตาย หรือเขาจะเห็นเราเป็นคนไร้ค่าไปเลย นะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าไอ้รักใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ คนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ เข้ามาให้ทำความสัมพันธ์ของคนอื่นเนี่ย เป็นได้ขนาดนี้นี่ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เดอะมูนอาจจะมี กรรมมีอะไรต่อกันแหละนะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่เป็นไรนะ ไอความที่เราแบบ จะไปทุ่มเทให้เขาเห็นคุณค่าความรัก ที่ผ่านมาทั้งหมด เอามาให้ตัวเราเอง เอามาให้ตัวเรา เรารักเขาแค่ไหนเราให้ตัวเรา อยากให้เขาเห็นคุณค่ายังไง เราเห็นคุณค่าในตัวเรา นะคะ เดี๋ยววันหนึ่ง หายหลงแล้วมันก็กลับมาเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอต่อไปเจอ ข้อเสียของคนนั้น ก็คงจะเห็นคุณค่าเราเองนะตอนนั้นนะ ขอเพียงความเข้าใจ หลอกดาว อะไรที่มันเป็นจริงบ้างล่ะ ผิดไปแล้ว เนี่ย ผิดไปแล้วนะคะ ขอโทษช้าไปก็ จบนะคะเนี่ยให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้ง Past Life Relationship เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรเป็นคนที่เคยเจอกันมาตั้งแต่อดีตชาติว่าจะเป็นตัวคุณแล้วว่ามือที่สามที่เข้ามานั้นนะคะ Let go of control issue มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดูแล้วนะคะ ก็ยังสามารถกลับมาคืนดีกันได้อยู่นะคะ แล้วก็ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นที่เขาเคย ไปหลงงมงายกับ คนคนนั้นนะคะ ก็ปล่อยไปเนาะ ก็ถือว่ามันก็เป็นเวรเป็นกรรม ที่เคยได้เจอที่จะต้องมาชดใช้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณ ที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ฝั่งคุณนะคะ Chariot นะคะ 7 ไม้เท้านะคะ 4 ดาบนะคะ High Priestess คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะไปต่อคนนี้แล้วอะ ไม่รู้มีปัญหาอะไรนะ คนรอบข้างนะคะ คุณเพื่อนคุณเพื่อนเขาครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขาเนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนนะคะ ตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้แล้วในที่สุดอะ สุดท้ายก็ต้องจบ สุดท้ายก็ต้องหยุดคุย นะคะ แล้วก็เลิกลาเลิกคุยกันไปนะคะ ทีนี้แบบหนึ่ง ทีนี้ตัวเขาคนนั้นล่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์ความรัก 5 เหรียญ 6 ถ้วย เขาอยากคืนดีนะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เขาเสียใจนะ เขารอให้คุณกลับมานะ ถ้าคุณเลิกลาหรือจบกับเขาไปแล้วอ่ะ เขารู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะคะ อยากคืนดี อยากปฏิบัตินอมนะคะ อยากคุยกัน อยาก เขาเรียกอะไรอะ อยากเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ย กับสิ่งไม่ว่ามันจะ เป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณ ต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจเลย แล้วเขาก็เสียใจมากด้วยนะคะ เสียใจมาก แต่ ยังรอคุณเสมอ เขายังรอคุณเสมอนะคะ ให้คุณกลับมาคุย กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกบ้างค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ จากที่แบบอยากให้กลับมา อยากอะไรเงี้ย Knight of Pentacles นะคะ Strength 2 ไม้เท้า 4 ถ้วยนะคะ แล้วก็ Emperor จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่คนที่โรแมนติกอะไรมากมายหรอกนะคะ เขาไม่ใช่คนที่โรแมนติก เขาเป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เรื่องความรักก็ไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยหวานอะไม่ใช่คนแบบหวานสายหวานเป็นสายแข็งนะคะเป็นสายแข็ง เป็นสายแข็งเป็นสายชัดเจนนะรู้สึกยังไงก็บอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยดู เป็นคนที่ ดูไม่มีเสน่ห์หรืออะไรมากมายอ่ะนะคะแต่เขาก็คิดถึงคุณนะคะเขาอยากคุยกับคุณแต่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณเพราะกลัวคุณเพิกเฉยเขากลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่สนใจหรือไม่อยากคุยกับเขานะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ เก้าเหรียญ สิบไม้เท้าคุณอึดอัดมากเลยอะคุยกับคนเนี้ย คุณรู้สึกไม่โอเคเลยนะคะ มันทั้งแรงกดดันนะคะมันทั้งเป็นความรู้สึกที่เหมือนโดน บังคับมันไม่เชิงบังคับหรอกแต่เป็นการกำหนดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือสเตรนที่ขึ้นฝั่งเขาคือเหมือนการอยากครอบครองการอยากได้เป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะกดดัน นะคะ ยิ่งกดดันมากๆมันสะสมกลายเป็นความ รู้สึกที่แบบ เปรี้ยงเหมือนแก้วแตกโป๊ะนะคะไม่ใช่เรื่องความเชื่อใจที่มันแตกแต่เป็นความรู้สึกเป็นความอดทนอดกลั้นที่อดทนมาเนี่ยมันแทบไม่มีในเรื่องราวของความรักเลยนะคะ ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันว่ายังไงแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกนะคะต้องออกไปอยู่ต่อไม่ไหวนะคะอยู่ต่อคือไม่ไหวจริงๆเหมือนประสาทจะกินนะคะ เข้าใจว่าฝั่งเขาอะรักแล้วก็มีความรู้สึกดีๆแต่การที่เราแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆให้กับอีกคนนึงเราต้องรู้ด้วยว่าเขา รับได้ในเบอร์ไหน ในระดับไหน อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนก็ คิดไม่เหมือนกันรู้สึกไม่เหมือนกันการรับ การความคิดหรือ mindset ในเรื่องของความรักมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ Page of Wands Page of Cups ก็ยังรอเสมอ ฉันจะรอเธอเสมอ ฉันยังรออยู่ รอให้เธอกลับมา รอที่จะได้คุยกัน รอที่จะได้เคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง แค่นั้นแหละนะคะ ธาตุน้ำนะคะ ธาตุไฟเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุป King of Swords Devil Queen of Swords เจอรักใหม่แล้วแหละคุณอะ แล้วก็ตัดสินใจ ที่จะคุยกับรักใหม่ เปิดโอกาสกับรักใหม่ กับคนนี้ที่เคยคุยเนี่ยถามว่าสุดท้ายตัดได้ไหม เหมือนจะตัดได้ตัวเขาอาจจะมีวันหนึ่งที่อาจจะมาง้อคุณนะ ดูทรงแล้วดูท่าทีแล้วนะ จากไพ่อะค่ะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้เนาะ อย่างที่บอกว่าเขายังกลัวๆอยู่ กลัวว่าคุณจะไม่คุยกลัวว่าคุณจะรังเกียจนู่นนั่นนี่นะคะ เพื่อนฟรี เพื่อนไม่จริง คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ พิเศษกว่าใคร ให้ความรัก Heart to heart conversation this could be the one chemistry นะคะ โอ้โห เดี๋ยวคนนี้ก็เป็นคนที่ใช่ เดี๋ยวคนนั้นก็เป็นคนที่ใช่ คนที่ใช่เยอะจริงๆนะคะ โอเค คนใหม่เนี่ยแหละ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเจอคนที่ใช่ เป็นคนที่มี chemistry ที่เคมีที่ strong มากที่คุณแบบว่าสัมผัสได้อะ ความรู้สึกแบบมันชอบเขาแบบชอบเป็นพิเศษแบบบอกไม่ถูก แต่ถามว่าเลือกเขาเป็นแฟนหรือเปล่าหรือคบกันไหม ในลักษณะของ3ถ้วยกับ6เหรียญขึ้นแบบนี้ก็มองว่ายังนะคะ แล้วก็ไพ่ก็บอกว่า heart to heart conversation ก็คือมีอะไรก็คุยกันเนาะกับคนนั้นน่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์นะ คุยกันด้วยความจริงใจ อย่างซื่อสัตย์อย่างซื่อสัตย์อย่างจริงใจเลยว่า เนี่ยเราต้องไปอย่างเงี้ย เพราะอะไรนะ คุยกันดีๆ ด้วยเหตุด้วยผล คุยกันเนี่ย เพราะอะไร เพราะเราแบบว่าเรารู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นนู่นนี่ก็ว่าไปนะคะ มันก็คุยกันได้ จะได้เคลียร์กันอย่างเข้าใจเนาะ อันนี้คือออกมาแบบว่า อีกคนนึงก็เจ็บ อีกคนนึงก็ลำบากใจทุกข์ใจเหลือเกินนะคะ ไม่สบายใจ แต่ถามว่าแคร์ไหมก็ดูเหมือนจะไม่แคร์เท่าไหร่ เพราะว่าเจอรักใหม่ก็ไปตื่นเต้นกับอันนั้นนะคะ โอเคค่ะ คลิปของพิจิกก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ